ส่วนปัญหาภัยแล้งที่ขยายวงกว้างขึ้นนะคะ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะ เขาก็เลยได้ทำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่ประสบภัยแล้งค่ะ โดยหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์นะคะ ก็คือ ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ เกษตรกรที่นั่นสามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีจากน้ำบาดาลไปติดตามจากรายงานค่ะ
มะเขือเทศ ข้าวโพด ฟักทอง แตงโม เหล่านี้เป็นผลผลิตจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร บ้านคำแสนสุข หมู่ แปด ตำบลบ้านโพ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ในพื้นที่ประสบภัยแล้ง ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งโดยโครงการดังกล่าว เป็นโครงการที่ดำเนินการในพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ แต่ชาวบ้านสามารถบริหารจัดการน้ำจนขยายพื้นที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ความสำเร็จที่ได้ถือเป็นต้นแบบการบริหารจัดการน้ำของโครงการนี้ได้เป็นอย่างดี
โครงการนี้เขาระบุให้คุมพื้นที่ร้อยไร่ แต่ผมสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำได้ถึงร้อยห้าสิบไร่ครับ ผมจะปลูกมะเขือเทศแล้วก็ข้าวโพด แล้วก็ผักกาด ฟักทอง กะหล่ำปีครับ ได้ผลกำไรดีครับ
ด้านนายสุวัฒน์เปี่ยมปัจจัย รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กล่าวถึงโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่ประสบภัยแล้ง ว่าเป็นโครงการที่ดำเนินการในพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ มีการวางระบบน้ำไปตามแปลงเกษตรต่างๆ ของประชาชน จากเดิมที่ประชาชนทำการเกษตรที่อาศัยน้ำฝนเพียงอย่างเดียว จะทำนาได้เพียงปีละครั้ง แต่หลังจากมีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้วเมื่อทำนาเสร็จเกษตรกรจะปลูกผักผลไม้เป็นรายได้เสริม และสามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้น
จากเดิมที่ประชาชนทำการเกษตรอาศัยน้ำฝนเพียงอย่างเดียวเนี่ยจะทำนาได้ปีละครั้ง แต่นี้แต่นี้เมื่อทำนาเสร็จแล้วระยะเวลาที่เหลืออีกหกเดือน ก็มาใช้ในการปลูกผักปลูกผลไม้ทำรายได้เสริมทำให้สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีประชาชนเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ตอนนี้ก็มีประชาชนเกษตรกรที่อยู่บริเวณข้างเคียงก็ เข้ามาขอโครงการกันมากแล้ว
รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลระบุว่าสำหรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่ประสบภัยแล้งนั้น จะดำเนินการในทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยดำเนินการปีละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า แห่ง ขณะนี้มีทั้งหมดกว่า สามพัน แห่ง